สวัสดีเจ๊ช่อผกา เจ๊ช่อผกา เจ๊ช่อผกา ไปอยู่ไหนมาไม่รู้ ไปๆ มาๆ อยู่ตรงนี้กลับมา เลยกลับมาครั้งนี้ มีสมาชิกเพิ่มมาอีก <laughs> สมาชิกเพิ่มมาจำกันไม่ได้แล้ว ช่อผกา ช่อผกา นี่บุญชอบ บุญชอบ บุญทวีโชค บุญทวีชัย บุญทวีทรัพย์ บุญนำโชค บุญนำชัย มณีนิล มณีนิล บุญทอง บุญทวี ทองเล็ก ทองเล็กนอนเท่าขอนไม้เลย <laughs> ว่าอ้าย เท่าขอนไม้เลย เด็กๆ เล่นกันสุขสันต์หรรษา เดินไปเดินมาตามภาษาแมววัด ทองเล็ก ทองเล็ก น้องเงินขาว น้องบุญทอง น้องทอง น้องเล็กๆ เด็กน้อยๆ ตั้งชื่อไว้จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ บอกผ่านไปก่อน โชคทวีทรัพย์ มณีนิล มณีโชค มณีทรัพย์ มณีทรัพย์ มณีโชค มณีนิล น้องเล็กๆ ที่เกิดใหม่ ก็ไม่ไปกวนเขาเนาะ เดี๋ยวให้เขาอยู่กับแม่เขาก่อน เดี๋ยวกลัวเขาไปกวนเขา เขาจะไม่ค่อยสบายใจ เขาห่วงลูกอยู่ ให้เขาเล่นกับลูกเขาก่อน ให้เขาอยู่กับลูกเขาก่อน หกเหมียวก่อนเนาะ หกเหมียว เดี๋ยวรอสักสัปดาห์หนึ่งค่อยไปดูเนาะ ถ่ายให้ดูสองคลิป ทิ้งไว้แค่นั้นก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ดูเหมียวใหญ่พวกนี้ก่อนครับ ก็ขอนำภาพความสุขความน่ารักของน้องๆ เหมียวให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันไว้เท่านี้เนาะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป โชคดีมีสุขทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ ขออนุโมทนาขอบคุณทุกๆ ท่านที่ให้ความรักความเมตตาน้องๆ เหมียว ได้บริจาคอาหารมา และแวะเวียนมาเยี่ยมน้องๆ เหมียว และร่วมกันทำนุบำรุงพุทธศาสนา โดยการบริจาคปัจจัยเพื่อใช้จ่ายในการดูแลปรับปรุงภูมิทัศน์พุทธสถานวัดโป่งชัย ตามเจตนา ตามศรัทธา ขออนุโมทนาบุญ ขออนุโมทนาสาธุ บุญใดที่ทุกท่านปรารถนา ขอจงสำเร็จสมปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ